เขาคอมเมนต์มาว่าในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยทีมเราโดนต่อว่าในเรื่องพฤติกรรมของนักเตะในสนามจากแฟนบอลทีมอื่นมากมายผมเข้าใจว่าบรูโน่กิมาไรส์ใช่ไหมฮะโจลินตันหรือใครเนี่ยคุณอภิสิทธิ์มีความเห็นว่าอย่างไรและ
ครับ อะไร
เรารับมือกับเรื่องนี้ได้อย่างไรบ้างครับ
ข้อที่หนึ่งเนี่ย ต้องบอกก่อนนะว่าที่เขาพยายามหาเรื่องเราเนี่ยแสดงว่าเขากลัวเราแล้ว
<laughs> นี่
นะสมัยก่อนไม่เห็นจะอยู่ในสายตาที่จะต้องมาต่อว่ากันเลย นะหาเรื่องเราแล้ว
มันมาจากแฟนขออนุญาตพาดพิงนะฮะแฟนอาร์เซนอลก็คือบรูโน่กิมาไรส์ถ้าผมจำไม่ผิด
ว่า
ว่าบรูโน่กิมาไรส์เล่นถ่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วมันก็มีข่าวถึงขนาดว่าเนี่ยพออาร์เซนอลจะมาเอาบรูโน่ไปก่อนหน้านี้ที่มีค่าฉีกสัญญาเนี่ยแฟนอาร์เซนอลบางคนก็บอกไม่เอาไอ้นี่มันเล่นถ่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ถูกแล้วก็ไม่ควรไปทีมใจเสาะ
ผมไม่รู้จะพูดอะไรต่อ <laughs> เดี๋ยวแฟนปืนจะมาทัวร์ลง
เชิญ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 เพราะว่า ปกติแฟนปืนเขาจะไม่ค่อยไม่ถอยไงเขาก็ไม่มาหรอก
<laughs> โอ้โห นี่คนดูถูกใจนะ
ถูกใจกันในห้องนี้แหละ <laughs> อย่าไปดูห้องเขา